ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่หกร้อยเจ็ดสิบสี่จักรพรรดิเงินครามสายเลือดระดับหนึ่ง เมื่อสายเลือดเพชรถูกจักรพรรดิเงินครามดูดกลืนอย่างสมบูรณ์ ท้องฟ้าก็สว่างแล้วและดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงบนต้นไม้สีทองผ่านรูบนท้องฟ้า ส่องสว่างให้สว่างสดใส ออร่าของถังซานถูกยับยั้งจริงๆแล้วเขาดูดซับมันได้ค่อนข้างเร็ว แต่หลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลามากขึ้นในการทรงตัวและบีบอัดตัวเอง ตอนนี้เขาเป็นจุดสุดยอดของจุดสุดยอดอันดับเก้าในบรรดารอยประทับของสายเลือดจำนวนมาก การเปลี่ยนแปลงเวลาเท่านั้นไม่ใช่ระดับแรก การเปลี่ยนแปลงของผลึกนั้นไม่ง่ายที่จะตัดสิน และดวงตาของจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่เพียงพอสำหรับจุดสูงสุดอันดับเก้า เครื่องหมายสายเลือดที่เหลือล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากในลำดับแรก นอกจากนี้ยังมีสายเลือดสุดยอดนั่งอยู่บนบัลลังก์ ในสถานะนี้หากไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงที่ว่าความทุกข์ทรมานข้ามขั้นมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับปัญหาใหญ่ ถังซานก็จะพอใจอย่างสมบูรณ์กับการเลือกผ่านความทุกข์ทรมานของเขา แต่ตอนนี้เขาทำได้แค่รอแล้วเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะฝึกวิชาเสวียนเทียน แต่จะใช้พลังงานมากขึ้นในการหล่อเลี้ยงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณและเตรียมการต่างๆเขายังต้องเตรียมตัวอีกมากไม่เพียงแต่สำหรับตัวเขาเองแต่สำหรับเหมยกงจื่อด้วย พริบตาเดียวก็ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนถังซานได้นั่งสมาธิอย่างเงียบๆในช่วงเดือนที่ผ่านมาและในขณะเดียวกันโดยการ ดูดซับพลังงานชีวิตของต้นไม้สีทอง เขาได้ทำให้การเพาะปลูกที่พองตัวของเขามีเสถียรภาพสูงสุด ในที่สุดมันก็ถูกระงับซึ่งสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับความสามารถในการต้านทานของร่างกายปัจจุบันของเขาร่างทองคำปรับปรุงความสามารถในการใช้พลังงานของร่างกายอย่างมาก เขากล้าแสดงความสามารถของเขาด้วยการปราบปรามอย่างมั่นคงจนสำเร็จเท่านั้น มิฉะนั้นสิ่งเลวร้ายหนึ่งจะนำไปสู่หายนะ หลังจากช่วงเวลานี้เมืองเคอรี่ดูเหมือนจะกลับสู่สภาวะปกติโดยสมบูรณ์ด้วยการสนับสนุนจากผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ เจ้าหญิงแม้ว่าจะมีเสียงที่แตกต่างกันภายในกลุ่มมอนสเตอร์เผ่าตำแหน่งของปรมาจารย์คนใหม่เหมยกงจื่อถือได้ว่าเป็นที่นั่งที่มั่นคง ในช่วงเวลานี้เหมยกงจื่อและถังซานไปศาลบรรพบุรุษอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีจุดประสงค์อื่นสิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ห้องฝึกของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ ถังซานพบแมวตัวใหญ่เป็นการส่วนตัว เจ้าแมวใหญ่บุกทะลวงสำเร็จและเข้าสู่ระดับเทพอย่างเป็นทางการ แต่หลังจากเห็นถังซานก็เริ่มถอยกลับเผ่าสิงโตทองคำมอบทรัพยากรหลักส่วนใหญ่เพื่อช่วยให้ก้าวหน้าเร็วขึ้น ต่างจากเหมยกงจื่อซึ่งอยู่ด้านสว่างอย่างสมบูรณ์และต้องมาที่ราชสำนักเพื่อรายงานหน้าที่ของเขา การปรากฏตัวของจักรพรรดิแตกต่างกัน แมวตัวใหญ่มีสายเลือดระดับที่หนึ่ง และเห็นได้ชัดว่ามีลักษณะเป็นจักรพรรดิ แต่ก็ไม่ได้ทรงพลังเท่ากับเหมยกงจื่อ แต่ในความเป็นจริงในสายตาของสิงโตทองคำมันมีพรสวรรค์ที่จะแตะต้องจักรพรรดิหลังจากเข้าใจอาณาจักรแห่งการสังหารเทพเจ้าแล้ว แน่นอนเราจะทำทุกอย่างเพื่อสนับสนุนการพัฒนา และโชคดีที่เราจะจัดการกับศัตรูเก่าของเผ่าสิงโตทองคำในอนาคต ตัวแมวใหญ่เองก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการล่าถอย แต่เขาได้มอบทรัพยากรมากมายให้ถังซานเพื่อนำไปยังตระกูลสิงโต หลังจากแก้ปัญหาสายเลือดแล้วแม้ว่าตอนนี้จำนวนเสือโคร่งจะถูกจำกัด แต่เมื่อกล่าวถึงพรสวรรค์มันก็เป็นพรสวรรค์ในระดับสายเลือดระดับแรกด้วย จะมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งในอนาคต เสือโคร่งบางตัวที่แก่กว่าแมวใหญ่ก็มีโอกาสที่จะทะลวงไปสู่ระดับพระเจ้าได้เช่นกัน และสิ่งเหล่านี้ต้องการทรัพยากร น้อยกว่าสิบเดือนก่อนถึงเส้นตายสำหรับเหมยกงจื่อที่จะไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อรายงานหน้าที่ของเขา เวลากำลังจะหมดลงและเหมยกงจื่อได้รับการฝึกฝนอย่างหนักทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อที่เขาจะได้สามารถปรับปรุงการฝึกฝนของเขาให้สูงขึ้นก่อนที่จะทำการซักถาม ในการฝึกฝนของถังซานหนึ่งคือการใส่การเปลี่ยนแปลงของพลังทางจิตวิญญาณลงในตำแหน่งหลัก และอีกส่วนหนึ่งคือการทุ่มเททั้งหมดเพื่อปรับแต่งสัญญาณบอกเวลาและอวกาศ ยิ่งสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์นี้ได้รับการขัดเกลาและยิ่งเหมาะกับเขามากเท่าไหร่ก็ยิ่งช่วยเขาได้มากเท่านั้น การมาถึงของหินสกายไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้ของเหลวไฟที่มีสีสันของถังซานมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆและกระบวนการกลั่นก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น ส่วนใหญ่ของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่เขาปลูกฝังก็ลงทุนในการบำรุงเลี้ยงสัญญาณบอกเวลาและห้วงเวลา สัญญาณบอกเวลาเป็นกุญแจสู่ความก้าวหน้าของถังซานในการเป็นพระเจ้า และยังเกี่ยวข้องกับว่าเหมยกงจื่อจะสามารถสรุปผลของเขาได้สำเร็จหรือไม่ เขาไม่กล้าที่จะหย่อนลงครู่หนึ่ง เสี่ยวเหมยฉันอาจจะต้องออกไปสักพัก หลังจากการฝึกฝนทั้งคืนถังซานและเหมยกงจื่อตื่นขึ้นจากการทำสมาธิเกือบพร้อมกัน แต่คำพูดของเขาทำให้ใบหน้าของเหมยกงจื่อเปลี่ยนสีทันที คุณจะไปไหน เหมยกงจื่อโพล่งออกมาและถาม ถังซานกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลมันไม่ควรนานเกินไปฉันจะไปที่ส่วนลึกของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหมยกงจื่อถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอรู้ว่าเขาเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลในชีวิตก่อนหน้านี้ และเธอได้เห็นพลังที่เขาแสดงให้เห็นในทะเล คุณจะทำอะไรมองหาความก้าวหน้า เหมยกงจื่อถาม เธอยังตั้งตารอการพัฒนาของถังซานเพื่อเป็นเทพเจ้า หลังจากฝึกฝนกับเขามานานเธอก็ค่อยๆเข้าใจภูมิหลังของเขาเธอเข้าใจมากขึ้นว่าถังซานสำคัญแค่ไหนที่จะทะลวงสู่ระดับเทพ ตราบใดเขาสามารถทะลวงระดับพระเจ้าได้ ทุกอย่างจะแตกต่างออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสามารถทะลุทะลวงให้เสร็จก่อนที่จะไปที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อรายงานการทำงาน นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุด ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่ฉันไม่สามารถก้าวข้ามหายนะในมหาสมุทรได้ มันจะนำหายนะครั้งใหญ่มาสู่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากนี้ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเกรงว่าจะไม่สามารถทำให้เสร็จได้ ความเป็นอมตะ อย่างเคร่งขรึม ไปหาที่ที่เหมาะกับการเอาตัวรอด ในทะเลมีเกาะนับไม่ถ้วนฉันต้องการหาเกาะบางเกาะที่ใหญ่พอที่จะอพยพมนุษย์อย่างพวกเรา ตอนนี้มีคนอยู่เกือบร้อยคนในนิคมนี้ มีหลายพันคนมาตราส่วนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจในเมืองเคอรี่อยู่บ้างและเป็นไปไม่ได้ที่ศาลบรรพบุรุษจะไม่รู้ ตอนนี้ที่ศาลบรรพบุรุษไม่ได้ทำให้เกิดก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตมันจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วย การซักถามเพื่อความปลอดภัยของเผ่าและสำหรับคุณพวกเราต้องเตรียมตัวกันมาก เหมยกงจือตะลึงครู่หนึ่ง มีกลุ่มทะเลจำนวนมากในทะเลและเราไม่เคยพยายามส่งพวกมันเราจะขนส่งพวกมันไปที่นั่นได้อย่างไร ถังซานกล่าวว่า นี่เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะทำต่อไป หลังจากที่ฉันจากไปคุณไปที่นิคมของมนุษย์ของเราและให้องค์กรระดมพลที่แปลงร่างของสัตว์ประหลาดและเทพเจ้าเพื่อสร้างเรือตามแบบที่ฉันให้ไว้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จากนั้นจึงเลี้ยงอาหารและเมล็ดพืชตลอดจนของใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อพบที่ที่เหมาะสมแล้วจะพาไปอพยพ ส่วนตระกูลทะเลไม่ต้องห่วง เหมยกงจือกล่าวว่า คุณจำเป็นต้องทำเช่นนี้จริงๆหรือหลังจากที่ฉันซักถาม ถ้าการซักถามของฉันล้มเหลว ถังซานโบกมือแล้วพูดว่า ไม่ว่าเราจะสำเร็จหรือล้มเหลว นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมให้พร้อม แม้ว่าคุณจะล้มเหลวเผ่าของเราบางคนจะไปที่ทะเลอย่างน้อยพวกเขาก็จะไม่ตกเป็นทาสอีก เมื่อเหมยกงจือได้ยินคำพูดนั้น เขาก็พยักหน้าและพูดว่า เอาละทำตามที่พูดเถอะ ถังซานมอบพิมพ์เขียวที่เขาวาดให้เธอ ภาพวาดมีรายละเอียดมากวิธีสร้างวัสดุที่ใช้วิธีการประกอบและวิธีปล่อยลงน้ำหลังการก่อสร้าง กระบวนการทั้งหมดมีความชัดเจนมาก นี่คือสิ่งที่ถังซานใช้เวลาในการวาดในเดือนนี้ เขาเลือกเรือสำเภาซึ่งเป็นภาชนะที่ค่อนข้างเรียบง่าย ในชีวิตก่อนหน้านี้การต่อเรือที่แท้จริงต้องใช้งานฝีมือที่หลากหลาย รวมถึงไม้ที่ผึ่งลมและใช้เวลานานกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ แต่สิ่งเหล่านี้ค่อนข้างง่ายกว่าสำหรับดาวฟ้าหลั่นเพราะทรัพยากรของดาวดวงนี้อุดมสมบูรณ์เกินไป ยกตัวอย่างในโลกนี้มีไม้มัดหัวที่ไม่หดตัวหรือบวมเนื่องจากความแห้งหรือความชื้นเลย ซึ่งช่วยแก้ปัญหาเรื่องวัสดุได้ และเทือกเขาเคอรี่เองก็อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้ต้นนี้ และมีผู้ใช้ที่มีความสามารถจำนวนมากที่สามารถย่นเวลาการก่อสร้างได้อย่างมาก สำหรับการเคลื่อนเรือนั้นแน่นอนว่าเป็นปัญหา แต่มันจะไม่เป็นปัญหามากนักหากมีคนที่มีความสามารถอยู่ที่นั่น ไม่ต้องพูดถึงว่าถังซานจะตามเขาไปแน่นอนเมื่อเขาออกทะเลจริงๆโพไซดอนคุ้มกันและปัญหาขององค์การหลบหลีกเรือก็ไม่มีปัญหา คุณจะไปเมื่อไหร่ เหมยกงจื่อถาม บทที่หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถังซานกล่าวว่า ฉันพร้อมที่จะไปแล้วพยายามไปก่อนแล้วกลับมาเร็ว เหมยกงจื่อพูดอย่างไม่เต็มใจ ตกลงถ้าอย่างนั้นคุณต้องกลับไปก่อน วันนี้ฉันจะไปที่นิคมเพื่อตามหานายกเทศมนตรีเพื่อจัดการร่วมกัน ฉันจะเปิดหอการค้าหลิงซีเพื่อช่วย ไม่อย่าใช้หอการค้าหลิงซี ถังซานกล่าวแทน เรื่องนี้ต้องดำเนินการอย่างลับๆ เราทำได้เพียงใช้เราเพื่อไถ่คนของเรา อย่าให้เมืองเคอรี่รู้ว่าท่าเรือ ที่ที่คุณเลือกสร้างเรือก็ควรอยู่ห่างไกลด้วย ความลับหาท่าเรือที่ไม่มีคนอยู่จะดีกว่า ไม่น่าจะยากและสัตว์ประหลาดเองก็ไม่เคยออกทะเลเลย ดังนั้นจึงควรหาเรือดีๆพอร์ตวิธีการเลือกพอร์ตฉันยังอธิบายในภาพวาด ตกลง เหมยกงจื่อพยักหน้ารับคำพูดของเขาไว้ในใจ ถังซานกล่าวคำอำลาเหมยกงจื่อและออกจากหุบเขาทองคำโดยตรงผ่านการ teleport ตอนนี้เขามีฐานการฝึกฝนที่ลึกกล้ามและพลังจิตที่แข็งแกร่งแล้ว การใช้ teleport ในอวกาศอย่างต่อเนื่องก็ไม่ใช่ปัญหา ใช้เวลาไม่นานก็ถึงชายฝั่งทะเลจีนตะวันออก ทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นปั่นป่วน และไม่มีวี่แววของชีวิตอสูรบนชายทะเล เผ่าทะเลนั้นแข็งแกร่งแอละมันเป็นเรื่องยากสำหรับกลุ่มสัตว์ประหลาดที่จะได้รับทรัพยากรหรืออาหารในทะเล แต่บางครั้งกลุ่มทะเลก็ขึ้นฝั่งเพื่อค้นหาอาหารที่จะฆ่า เมื่อเวลาผ่านไปบริเวณใกล้ทะเลกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม อย่างไรก็ตามเผ่าทะเลไม่สามารถขึ้นฝั่งได้นานเกินไป ดังนั้นขอบเขตการบุกรุกของพวกมันจึงถูกจำกัดด้วย รู้สึกถึงบรรยากาศที่คุ้นเคยของท้องทะเล อารมณ์ของถังซานดูเหมือนจะปล่อยไป นิ้วเท้าแตะเบาๆบนพื้นและปีกอขอองค์การเปลี่ยนแปลงของมังกรลมที่อยู่ข้างหลังเขากางออก กระพือปีกและบินตรงไปยังส่วนลึกของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทะเลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตหาเกาะไม่ง่ายและเล็กเกินไปไม่ได้ต้องใหญ่พอที่จะให้คนอยู่ได้ ในไม่ช้าถังซานก็บินลงไปในทะเลเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์ มองไม่เห็นชายฝั่งอีกต่อไปและทะเลที่อยู่ใต้เท้าของเขาได้กลายเป็นสีน้ำเงินเข้มโดยสมบูรณ์ ถังซานไม่ได้บินต่อไปแต่หดปีกของเขาหันร่างของเขาเหมือนลูกธนูขุดลงไปในทะเลโดยตรง ลงน้ำอย่างเงียบๆเพียงสาดเล็กน้อยเมื่อถังซานดำดิ่งลงไปในทะเลเขารู้สึกทันทีว่าร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยธาตุน้ำหนา ลมหายใจแห่งชีวิตและพลังงานธาตุน้ำในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดสามารถอธิบายได้ว่ากว้างใหญ่และไร้ขอบเขต ในชีวิตก่อนของเขามีความอุดมสมบูรณ์กว่าสัตว์ทะเลในทวีปโต้หลัวมาก แต่ก่อนที่เขาจะกลับชาติมาเกิด ทวีปโต้หลัวมีวิวัฒนาการไปแล้ว และตอนนี้ก็ควรจะแตกต่างไปจากเดิม จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ผันผวนเล็กน้อย และแสงสีทองและเงาที่อยู่ตรงกลางของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งรัศมีเล็กน้อยภายใต้แรงบันดาลใจของถังซาน ทันใดนั้นลวดลายสีทองเล็กๆปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขาซึ่งเป็นรูปร่างของตรีศูลสีทอง ลวดลายแสงสีทองส่องประกายดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นในทันใด และเขาสามารถหายใจได้อย่างอิสระในทะเลในทันที ผิวหนังกลืนสารอาหารในน้ำทะเลและจิตใจอันเป็นเอกสิทธิ์ของเขาก็ขยายออกสู่ภายนอก จู่ๆทะเลรอบๆก็สงบลงและสัตว์ทะเลทุกชนิดที่แหวกว่ายไปมาก็หยุดลง หัวทั้งหมดหันไปทางถังซาน และถังซานเองก็หลับตาลงในทะเลพลังวิญญาณของเขาแผ่ออกไปด้านนอก ด้วยอิทธิพลของลมหายใจของตรีศูนย์แห่งเทพสมุทรขอบเขตของพลังทางจิตวิญญาณของเขาที่สามารถสัมผัสได้ในทะเลนั้นยิ่งใหญ่กว่าบนบก ภายใต้การรับรู้ของจิตใจมันครอบคลุมช่วงหลายร้อยไมล์ทะเลเกือบจะในทันที สัตว์ทะเลจำนวนนับไม่ถ้วนหยุดอยู่ภายใต้การรับรู้ของเขาและแสดงความเคารพต่อเขา ในหมู่พวกเขามีสัตว์ทะเลที่ทรงพลัง ออร่าพลังงานในทะเลก็รวมตัวกันตามธรรมชาติของถังซานแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าดูดซับมัน เขาทำได้เพียงปล่อยให้พลังงานนี้ล้อมรอบตัวเอง ส่วนจิตวิญญาณที่สามารถหล่อเลี้ยงจิตสำนึกของเขา จากนั้นเขาก็ดูดซับจิตวิญญาณเท่านั้น สติลงไปในทะเลแห่งวิญญาณ พลังงานเหล่านี้สามารถหล่อเลี้ยงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณทั้งหมดมาจากความเชื่อ ความเชื่อของสิ่งมีชีวิตในทะเล เร็วที่สุดเท่าที่เขามาสู่โลกนี้และได้เห็นมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นครั้งแรกถังซานรู้ว่ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกฝนของเขา ในฐานะเจ้าแห่งท้องทะเลแม้ว่าเขาจะได้จุติและเกิดใหม่แล้วก็ตาม ตราบใดที่เขายังมีสติอยู่บ้างตำแหน่งแห่งการดูหมิ่นพระเจ้าก็จะอยู่ในร่างกายของเขาเสมอ สามารถส่งผลกระทบต่อมหาสมุทรใดๆ นี่คือบ้านเกิดของเขา เขาไม่ได้มาก่อนหน้านี้เพราะว่าตอนนั้นเขาอ่อนแอเกินไป เมื่อเขาฝึกฝนในทะเลและพบกับสัตว์ทะเลที่ทรงพลัง ในกรณีของฟันเฟืองเขาจะไม่มีพลังต้านทานแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปเขามีความมั่นใจอย่างยิ่งในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีสัตว์ทะเลใดกล้าที่จะขัดกับความประสงค์ของเขา แม้ว่าเขาจะยังไม่ถึงระดับเทพแต่เขาสามารถกระตุ้นการมาถึงของหายนะได้ทุกเมื่อ ภัยพิบัติระดับนั้นไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทะเลสามารถต่อสู้ได้ แม้ว่าจะมีจักรพรรดิที่แท้จริงในมหาสมุทรสีน้ำเงินที่ไม่มีที่ได้ตัดสินแล้วว่าแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถหยุดยั้งภัยพิบัติของตัวเองได้ นี่คือการปราบปรามที่น่าสะพรึงกลัวของดาวนี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมเขาถึงไม่กล้าข้ามผ่านความทุกข์ยากเลย ภายใต้การนำทางของความรู้สึกของพระเจ้า ในไม่ช้าฉลามขนาดใหญ่ก็มาถึงถังซานโดยก้มศีรษะด้วยความเคารพ ฉลามตัวนี้มีความยาวมากกว่า สิบ เมตร มีหลังสีฟ้าเทาและท้องสีขาวเหมือนหิมะ ลมหายใจที่ไหลออกจากร่างกายนั้นเปรียบได้กับพลังอำนาจลำดับที่เก้าบนบก ในเวลานี้มองดูถังซานด้วยการสักการะเท่านั้น ใช่ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นการบูชาเนื่องจากรัศมีที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของถังซานมันทำให้เขารู้สึกสบายมาก ดูเหมือนว่าสายเลือดของเขาจะร่าเริงเพราะชายตรงหน้า และให้เขาบูชาเขามากขึ้นไปอีก เกาะที่ใหญ่ที่สุดอยู่ใกล้ๆอยู่ที่ไหน ถังซานถ่ายทอดความคิดของเขาโดยตรงผ่านพลังจิตของเขา แทนที่จะค้นหาอย่างไร้จุดหมายชาวพื้นเมืองจะนำทางได้เร็วขึ้นจากที่ไหน ฉลามพยักหน้าให้ถังซานด้วยความเคารพ และถ่ายทอดความคิดของเขาด้วยความคิดทางจิตวิญญาณ ข้าแต่กษัตริย์มีเกาะใหญ่อยู่ห่างจากที่นี่ไปห้าร้อยไมล์ทะเลและนั่นคืออาณาเขตของตระกูลวอลรัส วอลรัส ถังซานถามว่า ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งคือใครคือผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุด ฉลามตอบว่า ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังห้าเผ่า ซึ่งมีอำนาจมากที่สุดคือมังกรทะเลและยักษ์ทะเล ฉลามทะเลและวอลรัสของเราก็ถูกพิจารณาเช่นกัน และยังมีนางเงือกพวกมันแข็งแกร่งทั้งหมด ตระกูลมังกรทะเลและตระกูลยักษ์ทะเล มีจักรพรรดิในสองตระกูลนี้หรือไม่ ถังซานถาม ถ้าไม่มีจักรพรรดิดูเหมือนว่าเผ่าทะเลของเราไม่สามารถเป็นจักรพรรดิได้ ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เพียงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามหากอยู่ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่จักรพรรดิบนบกก็ไม่สามารถคุกคามได้ ไม่มีจักรพรรดิคำตอบนี้เป็นสิ่งที่ถังซานคาดไว้จริงๆ เชื้อสายของจิ้งจอกสวรรค์รวบรวมโชคของดาวสีน้ำเงินทั้งหมดบนทวีปนางฟ้า และจักรพรรดิที่ดาวสามารถบรรทุกได้นั้นมีจำกัด สาเหตุที่จักรพรรดิไม่สามารถปรากฏในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้อีกต่อไปโดยธรรมชาติเพราะโชคไม่ดี ช่างเป็นเผ่าจิ้งจอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเขาสามารถเป็นเจ้าแห่งราชสำนักได้ เริ่มจากความสนใจของสัตว์ประหลาดและวิญญาณ เป็นเรื่องปกติที่อีกฝ่ายจะทำเช่นนั้นได้ ถ้าเป็นฉันถ้าฉันทำได้แน่นอนว่าฉันอยากจะรวมโชคไว้กับมนุษย์ พาฉันไปที่เกาะนั้น ถังซานพูดกับฉลาม เผ่าฉลามทะเลลังเลอยู่ครู่หนึ่ง และดูลังเลเล็กน้อย ถังซานเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น คุณไม่เข้ากับตระกูลวอลรัสเหรอ ฉลามทะเลพยักหน้า พวกเราเป็นศัตรูเก่า ถังซานกล่าวว่า ส่วนใหญ่เป็นเพราะคุณปฏิบัติต่อผู้คนเป็นอาหารใช่ไหม ตระกูลฉลามทะเลพูดอย่างเขินอายว่า เปล่าตระกูลวอลรัสนั้นแข็งแกร่งมากและเราอาจจะไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ พวกมันมีผิวที่หยาบกร้านและเนื้อหนา ส่วนใหญ่เป็นการแข่งขันเพื่อทรัพยากรบางอย่าง มันเป็นความจริงที่มีมักจะทะเลาะกัน